สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับจากทาง Facebook ของพี่ดอนซึ่งได้โพสต์ข้อความที่เกี่ยวข้องกับลุงพลดังนี้ครับ ตอนเย็นวันนี้พระอาจารย์โสพลวงเล็บพระอาจารย์แจ๋วได้โทรให้ไปพบด่วนมีเรื่องจะถามสรุปคือเรื่องพระพุทธชินราชที่มีข่าวว่าลุงพล หล่อเองทำเองประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าเขาจะอะไรกับลุงพลนักหนาจะเล่าให้ฟังนะครับเรื่องพระพุทธชินราชลุงไม่รู้มาก่อนว่า FC จะเอามาให้ลุงสายบุญของ FC ลุงติดต่อมาถามผม ให้ไปถามลุงอีกทอดวันนั้นน่ะผมก็เลยได้โอกาสเอาผ้าห่มไปให้น้องด้วย และก็เอารูปพระพุทธชินราชให้ลุงดูด้วย ที่สายบุญส่งมาทางไลน์ผม ก็คุยกับลุงว่าพร้อมจะรับตอนไหนทางโรงหล่อจะได้จัดมาส่งตามนั้น ก็เป็นวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ที่มาส่งให้กับลุง ถ้าอยากรู้รายละเอียดยังไงมาถามผมครับพี่ดอนธนกฤษ ไม่ต้องไปถามไปเล่นกับลุงเรื่องพระพุทธชินราชเข้าใจตามนี้นะครับปล.ผมเป็นคนติดต่อถามลุงอะครับที่สายบุญท่านบอกมาขอบคุณครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับลุงพลและแฟนคลับของพี่ดอนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ คนแรกบอกว่าพี่ดอนชัดเจนดีค่ะน่ารักสรุปมันจะล้มลุงพลให้ได้จริงๆงงทั้งสื่อหลักและคนมีอคติจริงๆแทนที่จะให้หมู่บ้านกกอกนั้นเจริญนี่โจมตีกันอยู่ได้สู้ชาวบ้านจับมือกันให้แน่นเหมือนที่ทนายบอกค่ะพี่ดอนถัดมานะครับบอกว่า นี่สิพี่ดอนตัวจริงแปลกใจคนพวกนั้นจริงๆนะต้องการอะไรในชีวิตคนเราน่ะควรสะสมความดีไม่ใช่ความชั่วเพราะเวรกรรมมันติดตัวเราไปถึงชาติไหนก็ไม่รู้ ถัดมานะครับบอกว่าตั้งแต่ตามข่าวน้องชมพู่มาเป็นปีอยากรู้แค่ใครฆ่าน้อง ไม่ได้เป็น FC ใครแต่ยอมรับเลยพี่ดอนน่ะเป็นคนตรงๆไม่มีนอกไม่มีในรู้สึกยังไงก็พูดตรงๆไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง ถัดมานะครับบอกว่าดูจากช่องเมเดย์เรื่องขององค์พระ ป้านกน้อยน่ะบอกแล้วว่าตอนที่มอบให้มาก็ตั้งใจให้มาตั้ง ท่านตรงลานที่บ้านลุงพลก่อนรอปู่สร้างเสร็จจัดงานพิธีบวงสรวงทุกอย่างแล้วป้าแกก็ตั้งใจ จะพาสายบุญที่ร่วมกันหล่อองค์พระ มาแห่อัญเชิญท่านไปไว้ที่วัด แต่พอดีมาติดเรื่องโควิดระบาดรอบใหม่ และเรื่องคดีที่เกิดขึ้นมาอีก เลยต้องหยุดไว้ก่อน ถัดมานะครับบอกว่า นานาจิตตังความเห็นส่วนตัว ถ้าเป็นเราในสถานการณ์ตอนนี้ เราก็จะไม่ออกมาพูดหรืออธิบายอะไรทั้งสิ้น เราจะอยู่เงียบๆ เลิกเสพสื่อและโซเชียล แล้วใช้ชีวิตปกติของเรา เพราะจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องของเรา แล้วก็ไม่ได้มีใครมาฟ้องเราในด้านกฎหมาย ตอนนี้จะออกมาอธิบาย ร้อยหน้ากระดาษ มันก็ดูแค่เป็นการแก้ตัวทุกอย่างอยู่ที่ตำรวจและกฎหมาย หากเราบริสุทธิ์ใจก็จงทำใจให้นิ่ง และเงียบที่สุด เกมนี้เท่าที่ดูแล้ว อยู่แบบคนไปเกี่ยวหญ้าดีที่สุด ถัดมานะครับบอกว่าชัดเจนตรงดี ไม่ตอแหล ไม่เหมือนคนบางคนที่ไม่เคยจริงใจกับใครเลย นับถือน้ำใจน้องดอน นี่แหละคนจริงค่ะ จากทาง Facebook จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความที่เกี่ยวข้องกับลุงพลและพญานาคดังนี้ครับ พิมพ์สั้นๆนะครับวันนี้รอแค่เพียงศาลตัดสิน ชาวบ้านต้องสามัคคีปกป้อง เป็นอีกวันที่เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องบ้านกกอกลุงพลและยูทูบเบอร์ เพราะที่ประชุมหารือกันแล้ว ถ้าอยากให้พญานาคสร้างต่อไป ได้ก็คือให้ชาวบ้านไปทำประชาคม ผู้ใหญ่นำชาวบ้านสองหมู่บ้าน กกอกกกตูม รวมตัวกันยื่นเอกสารลงประชาคม เอกสารยื่นผู้ว่าราชการเพื่อยื่นต่อศาล เห็นสมควรให้สร้างต่อ เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คของหมู่บ้านกกอก เพราะการที่ทำพญานาคเงินแฟนคลับให้มาลุงพลก็นำมาเพื่อสร้างพญานาคตามจุดประสงค์ จุดมุ่งหมาย ที่เปิดรับบริจาค คนมาเที่ยวผ่านไปผ่านมาก็จอดถ่ายรูป แล้วอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าทำให้หลายคนมีรายได้ ชาวบ้านบางคน ก็มาทำ YouTube มีรายได้ปกติ แล้วชาวบ้านแถบนี้น่ะ ไม่ทำธุรกิจการเกษตร ไม่ทำธุรกิจส่วนตัวก็รับจ้างกรีดยาง ทำไร่ทำนา ทำสวนบ้าง ตั้งแต่มีกระแสลุงพล ทำให้ชาวบ้านบางส่วนมีรายได้จากการ รับจ้างรำแก้บน และก็ขายของตลาดน้อย และก็บางคนนำธูปเทียนดอกไม้ มาเพื่อให้แฟนคลับ จุดธูปจุดเทียนกราบไหว้ ขอพรองค์พญานาค ลุงพลไม่ได้เข้าข่ายครอบครองพญานาคเพื่อประโยชน์ส่วนตน เพราะเป็นเป้าหมายของลุงอยู่แล้ว จะยกให้เป็นสาธารณประโยชน์ และก็ให้เป็นของหลวงในการดูแลของหลวง โดยหลวงจะใช้งบประมาณน้อยลงเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว บางคนอาจนำสินค้าโอท็อปมาขาย ลุงพลไม่เคยเก็บค่าเช่า เพราะพื้นที่ไม่มีโฉนด ก็จริงแต่เป็นพื้นที่ครอบครองของแต่ละคนในหมู่บ้าน ทำมาหากิน ลุงพลสร้างเพื่อให้ชาวบ้าน หมู่บ้านตัวเองมีรายได้ คนมาอุดหนุน แฟนคลับต่างประเทศ เหมาบ้าง เยอะแยะ เรื่องคดีการบุกรุกป่า ไม่ถึงไร่ ไม่ถือว่าหนัก อย่างน้อยยอมรับในชั้นศาล พนักงานอัยการก็อาจจะได้เสียค่าปรับ เพราะเรานั้นทำ เช่น ตัดไม้ ซึ่งไม้ที่ตัดไม่ได้อยู่ในพรบป่าไม้ และถ่ายคลิปวิดีโอ โดยรู้เท่าไม่ถึงการในการที่ตัดไม้ไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้หลักการ กฎหมายก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่อยากพัฒนาหมู่บ้านของตัวเอง เรื่องคดีน้องชมพู่ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจกับศาลเถอะครับ อย่าเพิ่งปักปรำใครเลย ผมเองเคยปักปรำ แม่น้องชมพู่ ผมก็ได้ขอโทษไปแล้วสบายใจแล้ว ขอโทษแบบลูกผู้ชายเรา พาดพิงทำให้เสียความรู้สึก ให้ศาลตัดสินให้เขาทำให้คุ้มค่ากับเงินเดือนเขานะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่และลุงพลดังนี้ครับ ทุกคนทะแนะทนายวิเคราะห์ได้หมด เพราะเป็นคดีสาธารณชน เข้าเรื่องเลยไหมครับ โอเค พูดถึงเรื่องคดีน้องชมพู่มีหมายจับหรือไม่ ผมว่าไม่มีสงกรานต์ก็ไม่มี 1. เพราะพยานหลักฐานไม่เพียงพอที่จะยื่นสำนวนต่อศาลเพื่อขอหมายจับได้ 2. อัยการไม่รับเรื่องเพราะสำนวนอ่อน ถ้าขึ้นศาลคนที่โดนหมายจับก็สามารถชนะคดี หรือศาลยกฟ้องได้นะครับ 3. ตำรวจก็ทำเต็มที่แล้ว แถมพื้นที่มันเป็นพื้นที่ไกลปืนเที่ยง และก็ในป่ากล้องวงจรปิดก็ไม่มี ไม่สามารถจับใครได้ 4. พยานหลายคนก็มากลับคำตอนจบ มีแค่พี่ Impossible ที่เห็นเหตุการณ์บางช่วงที่ไม่กลับคำพูด คำไหนคำนั้น ตำรวจเลยไว้วางใจ ไม่นำตัวไปเข้าเครื่องจับเท็จ และก็สอบปากคำ 5. หลายคนที่เข้าเครื่องจับเท็จ ในหมู่บ้าน โดนสอบปากคำจากพนักงานสืบสวน ก็แสดงว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยของเจ้าหน้าที่เหมือนกัน 6. การที่จะขอหมายศาลออกหมายจับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ถ้าชนะมาไม่ศาลก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสำนวน ถ้าเกิดเขาชนะมาอาจจะโดนฟ้องกลับได้นะครับ เจ้าหน้าที่ต้องทำงานอย่างรอบคอบ 7. คดีนี้ไม่สามารถจับใครได้ ชาวบ้านบางคนก็มากลับคำให้การคือพยานเท็จ ไม่แยกแยะเรื่องส่วนตัวกับคดี 8. คดีนี้อาจจะเงียบหายไปตามกาลเวลาเองครับ 9 ถ้าเขาจะจับจับนานแล้วนะครับ ไม่มาถึงทุกวันนี้หรอกครับ จับได้นานแล้ว 10 มันเป็นพื้นที่ป่าจะทำอะไรก็ทำยาก เพราะในร่างกายน้องชมพู่นั้นไม่พบลายนิ้วมือคนทำคนฆ่า ต้องเป็นคนที่มีความรู้เชี่ยวชาญด้านทางนี้โดยเฉพาะ 11 มันผิดที่ตำรวจในพื้นที่ไม่ไปเอาอะไรล้อมตรงที่น้องชมพู่หายตัวไป ทำงานไม่รอบคอบเพราะปกติทุกอย่างมันต้องเริ่มจากจุดที่น้องไปเล่น ตรงจุดสุดท้าย ปกติตำรวจต้องนำสิ่งของไปล้อมไว้นะครับ เริ่มจากจุดที่ไปเล่นครั้งสุดท้ายก่อน 12 บนเขาที่พบร่างไร้วิญญาณของน้อง ไม่พบรอยนิ้วเท้าใครอยู่บนพื้นดินของศพน้องชมพู่ เหมือนเตรียมการโดยคนที่เชี่ยวชาญในการขจัดล้าง และหลีกเลี่ยงหลักฐานอย่างดี 13 ผมสงสัยทำไมข่าวยาบ้า 400,000 เม็ด ไอซ์ 2 กิโล ทำไมข่าวเงียบจับได้ ทางเข้าหมู่บ้านกกอก ไม่มีการสืบพยานต่อไปถึงตัวผู้บงการหรือผู้ว่าจ้างอีกที จับได้เพียงคนส่งคนรับสินค้ามา ปกติล็อตใหญ่ระดับประเทศจะต้องนั่งโต๊ะแถลงการสาวไปถึงต้นตอคนที่จ้างอีกที แต่นี่ปิดข่าวเงียบหายไปเองเลย พื้นที่แถบนี้ก็เป็นทางไปยังชายแดนสปป.ลาว และประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านบ้านกกอกเป็นพื้นที่หมู่บ้านที่ไกลจังหวัดและก็อำเภอมากที่สุด 14 คดีนี้สำหรับผมแล้ว การทำงานของตำรวจยากมาก เพราะเป็นพื้นที่ของไซสนะ มันเป็นพื้นที่สีแดง เพราะไปเส้นทางขนส่งยาเสพติด และเคยเป็นพื้นที่ที่มีอิทธิพลของคนที่มีอิทธิพลคนหนึ่งตอนนั้น เขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วครับ หลบหนีนานแล้ว ในพื้นที่ป่าหมู่บ้านกกอก จะมีไม้พยุง กกตูม กกอก ชาวบ้านหลายคนร่วมมือกันปลูกตั้งแต่สมัยพ่อแม่มาอีกที 15 ถ้าจับได้ผมว่าจับได้นานแล้ว คงไม่มาถึง 9 เดือนหรอกครับ เพราะไม่ใช่คนในหมู่บ้านที่ทำไง ทำมาอีกทีอาจจะมีการต่อรองและทำให้ถึงเสียชีวิตก็ได้ เพราะถ้าชาวบ้านในหมู่บ้านที่ผมว่าคงไม่เก่งถึงขั้นลบหลีกเลี่ยงหลักฐานได้เก่ง อย่างกับคนที่ชำนาญแบบนี้หรอกครับ คนที่ทำต้องมีความรู้และชำนาญได้ หลบหลีกเลี่ยงหลักฐานได้แบบนี้ครับ เหมือนล้างหลักฐานทุกอย่างหมดแล้ว มีแต่หลักฐานเบาๆ ถ้ามีใครโดนก็มีสิทธิ์รอด 75% เพราะหลักฐานมีน้ำหนักเบา แถมพยานยังมากับคำพูดตอนนี้อีก 16 ข้อสุดท้ายยาวหน่อย ถามว่าคดีนี้มีคนที่มีสีมีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังไหม แน่นอนครับ ยาบ้าที่จับได้ทางเข้าหมู่บ้านอย่างเงียบเลย จับตามหน้าที่ จับได้แค่คนที่มาส่ง และทุกอย่างปิดข่าวเงียบ มันเป็นอิทธิพลของใครบางคน เป็นลูกน้องคนสนิทของไซสนะ ยังอยู่ข้างๆก็คือประเทศเพื่อนบ้าน เป็นทางผ่านขนส่งยาเสพติดไปสปป.ลาว และประเทศเพื่อนบ้าน แปลกไหม มีการจ้างให้ชาวบ้านหลายคนขับไล่ยูทูบเบอร์ ทั้งที่บอกว่าคนที่จ้างเงินอยู่ต่างประเทศ ไม่มีตัวตน มีแค่เสียง โอนเงิน อีกบัญชีที่ไม่เปิดเผยตัวตนมาให้ ชาวบ้านบางส่วนพยายามขับไล่เพราะมันจะถ่ายติดรถทุกคันที่ผ่านไง ขับไล่ชาวบ้าน แต่บอกว่าปกป้องพระที่โดนแฟนคลับไปด่าพระ ไม่เกี่ยวแน่นอนเพราะไม่ใช่ชาวบ้าน พาม ไม่ต้องสงสัยคดีนี้จะจบยังไงผมว่าจบด้วยการจับคนร้ายไม่ได้ ไม่มีใครที่เก่งกว่าตำรวจ แต่คดีนี้ทำให้ตำรวจสับสนได้เลยครับ เพราะหลักฐานทุกอย่างบอกตรงๆ เหมือนจงใจทำลายหมดแล้ว ตอนนี้ไม่มีหลักฐานหนัก ตำรวจพยายามที่จะขอหมายศาลหลายครั้งนะครับ เพราะอยากให้คดีจบ แต่ทางอัยการที่พิจารณาสำนวนและเซ็นไม่เล่นด้วยกับตำรวจเพราะน้ำหนักของสำนวนคดีมันเบาครับ ไม่สามารถที่จะยื่นส่งผู้พิพากษาจังหวัดมุกดาหารได้ คนที่คอยอ่านสำนวนและพิจารณาก็อยู่ที่อัยการมุกดาหาร ภายในปีนี้ก็ไม่สามารถจับได้ ผมนอนยันครับ สำนวนคดีหลักฐานมีน้ำหนักเบา แถมพยานที่เป็นชาวบ้านตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่กล้าพูดผ่านมาหลายเดือน เหมือนชาวบ้านกลัว สิ่งที่มองไม่เห็นเลยกลับคำพูดมาตอนที่จะเข้าเดือนที่ 7 มาพูดตอนนี้ก็เหมือนให้การเท็จ พนักงานสืบสวนสอบปากคำตั้งแต่เริ่มต้นคดีแล้วทีหนึ่ง เขาเลยต้องเชิญไปสอบปากคำอีกครั้ง และก็เข้าเครื่องจับเท็จ ไม่เหมือนพี่ดอน ตำรวจไว้ใจคำพูด คำไหนคำนั้นไม่กลับคำให้การ เลยไม่โดนเข้าเครื่องจับเท็จ แบบพยานหรือผู้เห็นเหตุการณ์แบบคนอื่นที่โดน ฝากไปติดตามทนายสมเกียรติโรจนวรกมล ฝากติดตามจักรีแบ่งปันน้ำใจคนไทย